ค่ำคืนนี้ โรงเรียนบ้านหนองยาวกลายเป็นเวทีของความกล้ากับความบ้าของสองยูทูบเบอร์สายผี โรงเรียนที่ปิดตายมากว่า 10 ปี
คืนนี้เราจะมาพิสูจน์กัน viewers
มิ้น เอาจริงดิ ครูแอลเต้นทุกเที่ยงคืนนะ เสียงเหล็กบานใหญ่ดังราวกับต้อนรับผู้มาเยือน ภายในมืดสนิทมีเพียงแสงไฟกระพริบจากปลายทาง เมื่อกี้เห็นไหมมิ้น
เงาไง อย่าคิดมากดิ <laughs> หรือว่าครูแอวดูเราอยู่แล้ว
ห้องพละที่ว่ากันว่าเป็นที่ครูแอลอยู่เป็นที่สุดท้าย ได้ยินไหม เสียงอะไรข้างบน เหมือนเสียงรองเท้าผ้าใบลากพื้นเลยอะ
อย่าคิดมาก
แต่เธอเองก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างมองอยู่
มันมาได้ยังไงวะ
ผู้ชมดูนี่สิ รองเท้าเก่ามาก
มีคนเดินอยู่ข้างนอก และนั่นคือก้าวแรกสู่ค่ำคืนแห่งตำนานของครูแอว โต๊ะเรียนที่ไม่มีใครนั่งมานานนับ10 ปี แต่ราวกับยังมีใครเฝ้ารออยู่ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเลยอะแล้วเสียงชอล์กที่ไม่มีมือเขียนก็ค่อยๆขีดเป็นประโยคต้องห้าม มินมันเขียนเอง
ถ่ายไว้ก่อน viewer ต้องเห็นแน่
เสียงไม้เสียดสีกับพื้น ช้าๆ เหมือนคนลุกขึ้นยืน ผีแน่เลย
ๆ อาจจะคนแถวนี้ก็ได้
ผีคนแถวนี้เหรอมิ้น ไม่มีใครอยู่แถวนี้แล้วนะ ลมไม่มี แต่ม่านกลับปลิวราวกับมีคนแหวกผ่าน
อย่าเพิ่งดับ กล้องฉัน ยังไง viewer จะได้ของจริงแน่
แต่เบื้องหลังรอยยิ้ม คือหัวใจที่เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ มิ้น มีคนยืนอยู่หลังห้อง
หายไปแล้ว
อย่าเล่นอะไรแบบนี้นะมิ้น ไม่มีใครเล่น มีแต่สิ่งที่อยากให้พวกเขาเล่นด้วย บนเพดานมีเงาร่างคนที่ดูเหมือนกำลังมองลงมา ไฟดับ มิ้น
อย่าทิ้งฉันนะ
เสียงนั้นไม่ใช่ของพวกเขา ไฟฉายกลิ้ง แต่เงาเท้านั้นไม่ใช่ของพวกเขา และเมื่อแสงหยุดนิ่ง ครูแอลก็ยืนอยู่ตรงนั้น ผีตัวเป็นๆเลยเหรอเนี่ย ยิ้มของเธอไม่รู้ว่าอบอุ่นหรือจะกลืนกิน
นักเรียนมาเรียนเต้นใช่ไหมลูก
เสียงกรีดร้องดังจนฝุ่นหล่นจากเพดาน
โอ๊ย นี่มันผีสายแดนซ์เหรอ
แต่แทนที่ผีจะหลอนกลับยืดแขนออกเหมือนจะเริ่มโชว์ ทุกก้าวคือจังหวะ ทุกเสียงคือการเริ่มต้นของการเต้น
หนึ่ง สอง สาม
ใช่แล้ว ผีเริ่มเต้น
หนึ่ง สอง สาม จังหวะ
เสียงดนตรีจากโลกไหนไม่รู้ ดังขึ้นกลางความมืด แม่เจ้า ผีแดนซ์จริง ๆ ด้วย และนั่นคือจุดที่ความกลัวกลายเป็นคอนเสิร์ตกลางคืน ผีบ้าอะไรเต้นอยู่โว้ย
ของจริงวีเวอร์ส ผีแดนซ์ได้
คนหนึ่งถ่าย vlog อีกคนเต้นหนี นี่มันคอนเทนต์ไวรัลแท้ๆ แสงไฟสะท้อน ผีแดนซ์ซาลซ่าเหมือนอยู่บนเวทีงานโรงเรียน
อย่าลืมจับจังหวะนะลูก ค่ะครู หนูพร้อมแล้วค่ะ
ใครจะคิดว่าผีจะมีครูใจดีขนาดนี้ โอ้ยผมไม่ไหวแล้วมิน มันเป็นคลิปสยองหรือคลิปเต้นกันแน่เนี่ย
เต้นไปก่อน วิวต้องพุ่งแน่ๆ
โอ้ย ครูเอ้ย ผีอะไรฟิตเนสขนาดนี้วะ จากหลอนกลายเป็นลีลาศในพริบตา แม้แต่ฝุ่นยังเต้นไปกับเธอ
ผีโรงเรียนขาแดนซ์ของจริงค่ะวีเวอร์ส
คลิปนี้คงไม่ใช่แค่ไวรัล แต่มันคือตำนาน และเหมือนจังหวะสุดท้ายของเพลง เธอก็ค่อยๆจางหายไป
เต้นดีมาก ลูก
ผีที่ไม่ได้ต้องการหลอกใคร แต่แค่อยากเต้นให้ใครสักคนดู หลังจากผีครูหายไป ทั้งสองก็อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ ครูแอ๋ว ครูสอนนาฏศิลป์ที่เคยชนะการประกวดเต้นรำประจำจังหวัด แต่วันนั้น หัวใจของเธอหยุดเต้นบนเวทีเดียวกับที่เธอรักที่สุด
เธอคงอยากเต้นให้จบ
สงสารว่า แต่ดูเหมือนเธอยังไม่อยากจบ
ช่วยครูซ้อมรอบสุดท้ายหน่อยสิลูก
คืนนี้การเต้นรำของครูจึงได้เริ่มต้นอีกครั้ง ท่านี้คือท่าอะไรครับครู
อย่าขัดจังหวะครู
จากห้องเรียนที่หลอนกลายเป็นเวทีเต้นรำของหัวใจ ฮ่าฮ่าฮ่าคืนนี้ไม่มีผี มีแต่รอยยิ้ม
เก่งมาก ลูก ครูไปเต้นต่อบนฟ้าเถอะค่ะ
และสุดท้ายครูก็ได้พักจริง ๆ สักที และแล้วโรงเรียนบ้านหนองยาว ก็กลายเป็นเวทีเต้นรำแห่งความทรงจำ
#ผีครูแดนซ์สะเทือนโซเชียล
ครูแอ๋วผู้ไม่ยอมให้ความตายมาหยุดสเต็ปของเธอ ผมจะเป็นไอดอลแล้วโว้ย ทุกก้าวของครูคือจังหวะสุดท้ายที่งดงามที่สุด ราวกับฟลอร์แห่งสวรรค์กำลังรออยู่ข้างบน
ครูขอเต้นให้จบ
และในที่สุด บทเต้นรำของครูแอ๋วก็จบลงอย่างงดงาม
ครูสวยจังตอนสุดท้าย
ยอดวิวเป็นล้านแล้วโว้ย โลกออนไลน์เพิ่งเจอผีที่เต้นเก่งที่สุดในประเทศไทย ครูคงเต้นบนฟ้าแล้วมั้ง
<laughs> ครูคงเต้นบนฟ้าแล้วมั้ง
จากความกลัวกลายเป็นความสุขที่ไม่มีวันลืม รุ่งเช้า โรงเรียนกลับมาเงียบงันอีกครั้ง แต่ในแสงอาทิตย์นั้นยังมีรอยยิ้มของครูคนหนึ่งซ่อนอยู่ ครูแอ๋ว ครูผู้สอนให้ทุกคนรู้ว่า จังหวะของหัวใจไม่เคยตาย
หนึ่ง สอง สาม
บางครั้งผีไม่ได้ต้องการหลอกใคร แต่อยากเต้นให้คนจำ คืนนี้แดนซ์กับผีมีแต่ฮา